สวัสดีครับสำหรับเรื่องสระลอยและก็สระจมใน Adobe Photoshop 2025 ในทุกวันนี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นปัญหาเหมือนที่ผ่านมาซะทีเดียว เพราะในเวอร์ชั่นล่าสุดตัวซอฟต์แวร์ก็ถูกพัฒนาให้รองรับและทำงานกับภาษาไทยได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่อาจจะเป็นว่าเราอาจจะอยากปรับในส่วนของตำแหน่งให้กับตัวสระในข้อความให้อยู่ในจุดที่เราต้องการมากขึ้นสำหรับในคลิปนี้ก็จะแนะนำวิธีปรับตำแหน่งให้กับสระในภาษาไทยด้วยกันทั้งหมด 2 วิธีนะครับ วิธีแรกครับ ตอนนี้ผมมีคำว่าก้านอยู่ และต้องการที่จะปรับตำแหน่งของไม้โทแนะนำอย่างนี้ครับ ตอนที่เราสร้างข้อความเช่นคำว่าก้านขึ้นมา ก็จะเริ่มต้นพิมพ์กอไก่ จากนั้นก่อนจะพิมพ์ไม้โทให้เว้นวรรคก่อน1ครั้งนะครับ แล้วค่อยพิมพ์ไม้โทแล้วก็ตามด้วยสระอานอหนู จากนั้นดูให้แน่ใจนะครับว่าได้เปิดบานหน้าต่าง Character ขึ้นมาใช้งาน ซึ่งสามารถไปเรียกบานหน้าต่างนี้ขึ้นมาใช้งานได้จากเมนู Windows แล้วก็เลือกไปที่ Character นะครับ ตรงนี้ผมเปิดการทำงานของหน้าต่าง Character ไว้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นถ้าต้องการปรับตำแหน่งซ้ายขวาให้กับตัวไม้โทให้คลิกเมาส์ลงไปที่ด้านหน้าของไม้โท จากนั้นไปที่หน้าต่าง Character แล้วก็ไปดูคำสั่งในส่วนของ Set Kerning between two character นะครับ ลองปรับค่าที่อยู่ในช่องนี้ โดยปกติผมก็จะใช้วิธีคลิกเมาส์ลงไปที่ช่องกำหนดตัวเลข จากนั้นก็หมุนล้อเมาส์ตรงกลางนะครับ แบบนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าพอผมหมุนล้อเมาส์ตรงกลางไปด้านหน้าหรือด้านหลัง ก็จะเป็นการปรับตำแหน่งซ้ายขวาให้กับไม้โทในคำว่าก้าน ก็ปรับให้ไปอยู่ในตำแหน่งตามที่ต้องการนะครับ หลังจากปรับระยะซ้ายขวาเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปถ้าต้องการที่จะปรับให้ยกขึ้นหรือยกลงก็ให้ไฮไลท์ไม้โท จากนั้นไปที่หน้าต่าง Character เช่นเดิม แล้วก็คราวนี้ดูไปที่ช่องคำสั่ง Set Baseline Shift คลิกลงไปที่ช่องกำหนดค่านะครับ จากนั้นก็เช่นเดิมครับ หมุนล้อเมาส์ตรงกลางไปด้านหน้าหรือด้านหลัง ก็จะเห็นว่าตัวไม้โทก็จะถูกยกขึ้น หรือถูกลดตำแหน่งให้ต่ำลง ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การปรับตำแหน่งให้กับสระโดยวิธีที่ 1 ก็จะใช้คำสั่งในหน้าต่าง Character ร่วมกัน 2 คำสั่งก็คือในส่วนของ Set Kerning between two character แล้วก็ Set Baseline Shift นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการปรับตำแหน่งสระแบบที่ 2 นะครับ ซึ่งในเคสนี้ผมมักจะใช้กับข้อความที่ประกอบไปด้วยสระเป็นจำนวนมากคล้ายๆกับคำว่ากุ้งณตอนนี้นะครับ ถ้าจะใช้วิธีนี้จะมีข้อที่ต้องระวังนิดนึงก็คือว่าหลังจากทำแล้วนะครับ จะไม่สามารถแก้ไข รูปร่างหน้าตาของตัวอักษรหรือข้อความที่พิมพ์ไว้ไม่ได้แล้ว ดังนั้นก็ให้ตรวจสอบในเรื่องของรูปแบบของฟอนต์หรือว่า font face และก็ข้อความให้เรียบร้อย แต่ว่าก็จะเป็นวิธีที่ทำให้เราสามารถที่จะปรับแต่งตำแหน่งของสระได้อย่างอิสระมากกว่าวิธีการแรก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ หลังจากที่มีข้อความเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกให้เรียกหน้าต่าง Layer ขึ้นมาใช้งานนะครับ ผมก็จะไปที่เมนู Windows แล้วก็เลือกไปที่ Layer ครับ จากนั้นก็คลิกขวาที่ Layer ที่เราได้พิมพ์ข้อความไว้ ที่เมนูลัดเลือกไปที่รายการ Convert to Shape ครับ ตัวข้อความที่เราพิมพ์ไว้ก็จะกลายเป็น Shape หลังจากนั้นไปที่กล่องเครื่องมือ Tool ครับ แล้วก็เรียกใช้เครื่องมือ Path Selection Tool ขึ้นมาใช้งานครับ ของผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถใช้เครื่องมือ Path Selection Tool คลิกไปที่ตัวสระหรือแม้กระทั่งตัวอักษรที่อยู่ในข้อความที่เราพิมพ์ไว้ แล้วก็ปรับตำแหน่งเขาตามความต้องการครับ เช่น ไม้โท สระอุ โอเคครับ ทั้งหมดนี้คือ 2 วิธีที่เราสามารถนำมาใช้เพื่อปรับตำแหน่งให้กับสระที่อยู่ในข้อความในภาษาไทย ก็อาจจะใช้เพื่อปรับหรือว่าแก้ปัญหาเรื่องสระลอยสระจมที่อาจจะพบเจอได้อยู่บ้างนะครับ หรือถ้าเป็นเคสของผมก็เป็นลักษณะของการปรับตำแหน่งสระให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ